นี่เป็นการรีวิวสินค้า นี่เป็นการรีวิวสินค้านะคะทุกคน กล่อง tp link ที่กำลังจะนำมาติดตั้งเป็นกล่องในการส่งคลื่นกระจายสัญญาณคล้ายๆกับ Wi-Fi แต่เขาใช้สำหรับพื้นที่ที่ไม่มี Wi-Fi ติดบ้านค่ะ ตัวนี้เป็นการกระจายคลื่นด้วยระบบการใช้ซิม เหมือนกับเราใส่ซิมไปในโทรศัพท์มือถือนะคะหนึ่งซิมกับหนึ่งเครื่อง แต่ตัวนี้ก็จะใช้ซิมใส่เข้าไปในนี้ เพื่อที่จะกระจายสัญญาณ บริษัทเครือข่ายของอินเทอร์เน็ตก็จะมี True มี ดี แท็ก แล้วก็มี เอ ไอ เอส ซึ่งเราไปสืบทำการสืบมาหมดแล้วสำหรับรายปีที่ดีที่สุดนะคะ ที่ดีที่สุดคือ True เขาจะเหมาจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ซิมหนึ่งซิมกับเครื่องตัวนี้สามารถกระจายสัญญาณไปในระยะ ห้าร้อย เมตรนะคะ เพราะนั้นสามารถที่จะข้ามจากสระนี้ไปยังสระนั้นได้เลยนะคะ ตรงนั้นเลยค่ะ กรณีที่บ้านไหนเมืองไหนที่กาแฟอยู่กลางป่าและเป็นคาเฟ่ลับ และก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสัญญาณอะไรเลยแนะนำตัวนี้นะคะ อันนี้ศึกษามาแล้วนะคะ ศึกษามาแล้วว่าเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีกับซิม หนึ่ง ตัว ซิมตัวนั้น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เครื่องนี้มีมูลค่าทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง โอเค ประกอบด้วย พอร์ต เขาเรียกว่า พอร์ต ยู เอส บี พอร์ต อ่า เป็นเหมือนกับที่เสียบโทรศัพท์สมัยเก่าอ่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า โอเค ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่เอาไปเสียบไฟ ไฟ แล้วก็ตัวนี้ก็จะไปจิ้มตูดเขานะคะ โอเค และตัวนี้คือตัวรับสัญญาณ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ เราไปหาเปลี่ยนได้ซื้อจากตลาดมาใหม่เลย ซื้อจากงานออนไลน์มาใหม่ อ่า อันนี้แรงส่งไม่ดีอ่ะ ไปหาซื้อมาได้ เปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้ โอเคไหม โอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจ เพื่อนๆสนใจไปซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee Lazada หรือ Shopee นะคะ ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือ Lazada คนเข้าไปช้อปปิ้ง ยี่สิบ ล้านคนค่ะ ไปซื้อเลย ถ่ายรูปไปเลย แคปไปเลยค่ะ